ครับวันนี้จะพาเพื่อนๆเนี่ยมากิน ของอร่อยๆนะครับผม ผลไม้บุฟเฟ่ต์ตักไม่อั้นสามสิบเก้าบาทนะครับนี่ด้านนี้เลยเดี๋ยวเรามาตักกันเลยนะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะตักกันเลย เอามะยมก่อนดีกว่า นี่มะยมอันนี้อะไรนะ อ๋อมะกอกใช่ไหม มะกอกเอาสักสามลูกแล้วกัน นี่มะกอก มะนาวเดี๋ยวมาตักทีหลังนะทุกคน มะม่วงไม่เอาเอานะ ไป อันนี้สตรอเบอรี่ อันนี้สตรอเบอรี่นะ อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้มะปรางดอง
อันนี้มะปรางดองนะทุกคน
สตรอเบอรี่
อันนี้องุ่นนะ
มะดัน
โอ้มะดันมีมะดันด้วย มะดันเอาไปสักสามชิ้นแล้วกัน กระท้อน เอาไหมนี่เหรอ แล้วก็อันนี้สละนะฮะ เต็มแล้วเออ โอเค นี่นะฮะ เดี๋ยวนี่ มีตะลิงปิงด้วยครับ ตะลิงปิงเอาสัก สามลูกพอ แค่นี้นะครับผม นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ นี่ ของเยอะมากเลยองุ่นก่อนละกันนะว่า องุ่นดองเขาจะเป็นยังไงบ้าง นี่องุ่นดอง อืม หวานหวานเปรี้ยวๆต่อไปก็ ตะลิงปิง อืม พอ